ขึ้นมาไหว้พระ พูดอ่ะ โอ้ยวิวนี่สุดยอดแล้ว ถ้ำผาเจาะครับ ขึ้นมาไหว้พระไม่รู้ว่าจะขันแล้วว่าท่านนับอยู่ แต่ว่าข้างๆในสุดยอดครับสวย สวยงามเป็นตะไนเลย สุดยอดเลยครับ แน่นอน ทางงาม ถ้ำผาเจาะ ครั้งหนึ่งเคยได้มา โอเค เคยได้มา โอ้งามงามครับงาม ไหว้พระอะไรก็จะลงไปซื้อเลข <laughs> เดี๋ยวจะขันก็จะนำมันหลด โอเค สวยงามครับ